การประสบความสำเร็จหรือได้รับชัยชนะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนาบางคนก็อยากจะชนะไปเสียทุกอย่างทุกเรื่องและก็ทุกครั้งไปแต่ชัยชนะที่มีต่อบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามหรือจะด้วยวิธีการใดก็ตามก็ยังไม่ประเสริฐ และภาคภูมิใจเท่าชนะใจตัวเองเพราะเป็นัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สามารถอาชนะได้โดยยากซึ่งเราจะต้องรู้จักควบคุมใจของเราไม่ให้ตกอยู่ในอารมณ์ต่างๆที่เจือไปดุกิเลสต้องรักษาใจให้ใสไม่เกิดความขุ่นข้องหมองใจแต่อย่างใด และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือตั้งมันเจริญสมาธิภาวนาให้ใจใสสะอาดสงบจนกระทั่งพบกับความบริสุทธิ์ภายในและได้พบกับตัวตนที่แท้จ,จริงคือพระธรรมกายเมื่อน,นั้นเราจรึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้รับชัยชนะอย่างงดงามที่น่าย,ยกย่องสรรเสริญ พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในนสันติสูตรว่าเบญจากามาคุณทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงความกำนัดยินดีที่พลังพร้อมไปด้วยความดมริเป็นกามของหมู่มนุษย์ในโลกนี้เบญจขันย่อมเกิดขึ้นแต่ฉันทะทุกข์ก็เกิดแต่ฉันทะแล้วกำจัดฉันทะเสียได้ จึงกำจัดเบญจขันได้และเพราะกำจัดเบญจขันได้จึงกำจัดทุกข์ได้เบญจกามบุคคลทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าเราจะได้เห็นได้ยินได้ดมกลิน่นลิ้มรสสัมผัสล้วนแล้วแต่เป็นของที่มทไม่เที่ยงไม่เชียรังยั่งยืนสิ่งเหล่านี้ แต่เราเข้าไปข้องเกี่ยวโดยไม่รู้จักควบคุมให้ดีหรือไม่สำรวมมารวังก็จะสามารถดึงใจของเราให้ตกต่ำได้รละการหรือความกำหนัดยินดีเกิดขึ้นเพราะความดำริแต่เราไม่คิดถึงหรือไม่ไปสนใจมันใจของเราก็จะเป็นอิสระและมีพลังในการสร้างความดีแต่ถ้าเรายังมีความพอใจ ยังมีฉันทะในอารมณ์อันน่าใคร่น่าปรารถนาอยู่ก็จะทำให้เราตั้งเกิดบ่อยๆแล้วก็ทํามาแบกขันห้าซึ่งเป็นภาระหนักนี้บ่อยๆทุกข์ก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆแต่เราหักใจได้สาม,มารถกำจัดฉันทะตรงนี้ได้ก็จะปล่อยวางขันห้า แล้วกัละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของตัวเราและคนอื่นได้ถ้าปล่อยวางได้ทุกกระดับไปแล้วก็จะมีนิพพานเป็นที่ไปในเรื่องการรู้จักปลดปล่อยวางอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดีนี้นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายอยู่นงเนือง พะสิ่งนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อสมาธิซึ่งเมื่อครั้งที่สมเด็จพระจินนสีประทับอยู่ที่พระเชตวันารามทรงปราลบถึงวิกษุผู้มีความท้อถอยในการประพฤติพรหมจรรย์รารมหนึ่งและก็ได้ตรัสสอนว่าดูก่อนวิกษุเบนจกากกามคณนะเป็นของไม่เที่ยงธรรมดา มาตุคามนีย่อมไม่มีผู้ใดจะห้ามปรามรักษาไว้ได้แม้แต่บัณฑิตในการก่อนให้มาตุคามขึ้นอยู่บนวิมานสิงพลีอันมีในท่ามกลางมหาสมุทรก็ยังไม่อาจรักษาไว้ได้เรื่องก็มีอยู่ว่าในอดีตการครั้งที่พระเจ้าพรมทัต สเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีทรงมีพระอัครมเหสีซึ่งงดงามดังนางเทพอับษรก็นามว่ากากาติครั้งนั้นพระยาสุบันได้จำแรงตัวเป็นมนุษย์มาเล่นสก,กากับพระเจ้าพรมทัศเพราะมีประไัยปฏิพัิในพระนางกากาติ ราชาเทวีมาเล่นสากากันเสร็จแล้วพยาศบันก็ได้แอบลักพาตัวพระนางกากาติไปร่วมอภิรม์อยู่ในสิมพรีวิมานในท่ามกลางมหาสมุทรต่อมาพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบว่าพระนางหายตัวไปจึงรับสั่งให้นัตตะกุเวระ ซึงเป็นนักฟ้อนขับร้องแต่ว่ามีปฏิพานดีไปอสืบสาะหาตัวพระราชเทวีนัตากเวระมีความสงสัยในพยาสุบันจึงแอบไปอยู่หน้าป่าตะไคร่น้ำในสระซึ่งเป็นที่เล่นน้ำของพยาสุบันเวลาพยาสุบันลงเล่นน้ำในสระนั้นแล้วครั้นจะกลับไปสุวิมาน ก็จะกลับร่างเป็นพีนยาครุฑึ่งมีร่างกายใหญ่โตมากนัตตากโกเวละจึงแอบติดตามไปด้วยโดยการเข้าไปเกาะในระหว่างปีกของพียาสุบันครั้นไปถึงที่อยู่ของพียาสุบันแล้วนัตตากโกเวละแอบหนีออกจากระหว่างปีกไปหาพระราชเทวี เมื่อพบพระราชเทวีผู้เลอเฉลิมก็หักห้ามใจไม่ได้ความหนาถึงความกำนัดยิ่งดีจึงเริ่มอ,อภิรมกับพระราชเทวีครั้นเวลาจะกลับก็ขับไปซ่อนอยู่ในระหว่างปีกของมยาสุบัรรอกลับไปยังกรุงพาราณสีเวลาเทพยาสุบัรมาเล่นสก,กากับพระเจ้าพรมทัตหน้าตาโก,กเวและ ็ถือว่าพินองตนไปยืนขับร้องอยู่ในพระราชสำนักตอนหน้าพระที่นั่งและกระด้บรรเลงในทํานองว่าหญิงที่รักของเราอยู่ในที่ใดกลิ่นก็หอมฟุ้งมาจากที่นั่นใจของเราเยินดีอยู่แต่ในราชเทวีซึ่งอยู่ในที่ไกลดังนี้เป็นต้นเมื่อพญาสุบ,บาลได้ฟัง ก็รู้ว่าแล้วจากกเวระร,รู้ความลับนี้แล้วจึงถามด้วยทำนองเพลงขับว่าท่านข้ามท้องทะเลมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ไปได้อย่างไรท่านข้ามแม่น้ําเกปบปกะไปได้อย่างไรท่านข้ามมหาสมุทรทั้งเจ็ดไปได้อย่างไรท่านเกิดเสื่อสิ่งเรีวิมานได้อย่างไร นาตาคุเวระก็ขับเพลงตอบว่าข้าพเจ้าได้ข้ามมหาสมุทรไปกับท่านได้ข้ามแม่น้าแกปุกะไปกับท่านได้ข้ามมหาสมุทรั้งเจ็ดไปกับท่านได้ขึ้นสุวิมานสิมพลีไปกับท่านพญาสุบันฟังแล้วเกิดความสลดใจจึงขับเพลงลำพึงเป็นใจความว่าหน้ารังเกียจร่างกายอันใหญ่นี้ หน้าจังร่างกายอันไม่มีเจตนาต็กเกิดพระอำนาจแห่งกรรมนี้เพราะเราต้องนำชายชู้ของราชเทวีกลับไปกลับมาโดยที่เราไม่รู้เลยและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาพยาสุบานก็ไม่เคยกลับมาสู่กรุงพาราณสีอีกเลยการสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมเทศนาอาดีตนิทานนี้แล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจสี่สืบต่อไปเมื่อจบอริยสัจภิกษุที่มีใจหดหู่ท้อถอยก็ได้สำเร็จโสดาปฏิผลและสมเด็จพระทศพ,พลก็ทรงสรุปว่าน้าตากกเวระในครั้งนั้นได้มาเกิดเป็นภิกษุผู้มีความกำหนัดยินดีใครจะลาสิกขาในครั้งนี้สมเดพระเจ้าพรมทัต ก็คือพระองค์เองในเรื่องนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ให้เห็นว่าอารมณ์เป็นความกำหนัดยินดีนำมาซึ่งความทุกข์ความขับแค้นใจและความลุ่มหลงมัวเมาแต่ไม่รู้จักควบคุมตัวเองให้ดีแล้วก็สามารถสร้างบาปกรรมได้ง่ายเพราะว่าไปประพฤติล่วงละเมิดโดยขาดศีลธรรม แล้วก็จำต้องไปเสวเวิบากกรรมอันทุกข์ทรมานในอบายอีกยาวนานตรองได้ทรงอุปมาเปรียบเรื่องของกามเอาไว้ว่ากามทั้งหลายเนะ่ยเปรียบเสมือนผลไม้อันเป็นพิษเหมือนเช่นเนื้อที่อีกาแย่งชิงจิกตีกันเหมือนหล่มเหมือนเปือกตม้มเหมือนของที่เขายืมมา เหมือนความฝันแล้วก็ไปทางมาแห่งทุลีกิเลสที่ผู้เข้าไปข้องเกี่ยวด้วยแล้วย่อมประมาทในอารมณ์แห่งความใคร่ทั้งหลายและย่อมข้ามไปไม่ถึงฝั่งแห่งนิพพานฉะนั้นเราควรศึกษาให้ดีถึงทุก์โทษภัยของการประพฤติผิดในกรรมเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปทำผิดพลาด ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศภาวะไหนหรือเป็นผู้ครองเรือนก็นตามต้องประพฤติไอถูกทำนองคลองธทมแต่ดีสุดก็ต้องมีความสงบสมรวมแล้วก็รู้จักยับยั้งชั่งใจมันประพฤติธรทำไปเว้นหางจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการประพฤติธมซึ่งเป็นเหตุให้เรายินดีอยู่ในภพติดอยู่ในภพสาม แล้วก็ต้องขนขวายในการปรืเรงตนออกจากเปลือกตมออกจากกองทุกข์มาสแสวงหาหานทางพ้นทุกข์สแสวงหาธรรมันสงบโดยการศึกษาตรายศิกขาในเรื่องศีลสมาธิปัญญาในพระพุทธศาสนาเพื่อความบริสุทธิ์กายวาจาใจของเราถ้ากายวาจาใจของเราบริสุทธิ์เราก็จะหลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งห้าได้ ซึ่งความีความกำนัดยินดีเป็นต้นแล้วใจเราก็จะปลอดโปร่งเบาสบายจะหยุดนิ่งได้อย่างมีความสุขจนได้เข้าถึงธรรมได้พบพรตัตนาตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราแล้วชีวิตเราจะสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆจะพ้นจากลมพ้นจากเปลือกตม ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้าแล้วก็ตลอดไปจนกระกทั่งถึงจุดหมายปลายทางแต่หากเราไม่ประมาทกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนามไมแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็ยนเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดงรรวงปัญญาสว่างสวัย ได้ขอาวถึงวะธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจองทุกท่านเทิน